สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูกาแฟปั่นนมสดนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเด็ดนะคะ เป็นสูตรลับของทางร้านนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดเผยสูตรแบบไม่กัก วันนี้เราก็จะมาใช้เป็นนมเมจินะคะ ใช้ในการปั่นกาแฟนะคะ แต่ว่า อันที่จริงแล้วปกติที่ร้านเราอะค่ะ จะใช้เป็นนมดิบแล้วก็เอามาตุ๋น ให้มันหอมแล้วก็ปรุงรสให้หวานอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้ เราไม่ได้ทำแบบตุ๋นนมดิบให้ดูเนาะ ก็จะใช้เป็นนมเมจิแทน ตัวนี้ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็เพื่อนๆจะได้หาซื้อได้ง่าย แล้วก็สะดวกในการ ทำนะคะ ก็เลยจะใช้เป็นนมเมจินะวันนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้นมข้นนะคะ นมข้นคาร์เนชั่น 2 ออนซ์นะคะ แล้วก็ นมเมจิ 4 ออนซ์ค่ะ ใส่เป็น 6 ออนซ์แบบนี้เลย แล้วก็คนนะคะ นมข้น 2 ออนซ์ นมเมจิ 4 ออนซ์นะคะ แล้วก็ นมจืดนกเหยี่ยวนะคะ อีก 2 ออนซ์ค่ะ วันนี้สูตรเด็ดเราจะอยู่ที่กาแฟนะคะ สูตรนี้ต้าก็ทำตามแม่เนาะ ก็ เวลาปั่นออกมาแล้วมันจะได้ความหอมของกาแฟมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะ เราก็ใส่นมลงไปเลย คน นะคะ น้ำแข็งแก้ว 16 ออนซ์นะคะ เทลงไป นี่ ที่เด็ดนะคะ จะอยู่ตรงนี้แหละ <coughs> เนสกาแฟนะคะ เราจะใช้เป็นกาแฟดิบปั่นลงไปเลยค่ะ ปกติใช่ไหมคะ ใครที่ถนัดช้อนนี้ก็สามารถใช้ช้อนนี้ได้ค่ะ ช้อนนี้ตักพูนๆ1ช้อนนะคะ จะเท่ากับช้อนแบบนี้ค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะ เดี๋ยวตวงให้ดูเลยว่า มันเท่ากันเป๊ะเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นต้าจะเปลี่ยนมาใช้ช้อนเนี้ยเพื่อ สูตรมันจะได้เป๊ะเนาะ ตวงตักมาก็คือเป๊ะเลย แต่ถ้าที่บ้านใครมีช้อนแบบนี้ช้อนชา ก็สามารถใช้ได้ค่ะ แต่ว่าตักให้พูนๆช้อนเนาะ ใส่กาแฟดิบๆแบบนี้ไปเลยนะคะ 2ช้อนค่ะ แล้วก็ปั่นเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเทกันเลย ไม่เห็น ถ่ายตอนเทไหม วันนี้อากาศเย็นมากๆ นี่ เรียบร้อยนะคะ นี่ก็เป็นกาแฟสูตรลับสูตรเด็ดของทางร้าน คือเราจะใช้เป็นกาแฟดิบ2ช้อนนะคะ ในการปั่นเนาะ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะ ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยยิ่งดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเนาะ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะครับ ว่ารสชาติ จะหอมอร่อยกลมกล่อมขนาดไหนนะครับ กาแฟนมสดนะครับ ให้รสชาติที่ หอมกาแฟนะครับ แล้วก็ได้รสชาติของนมนะครับ ที่สำคัญนะครับ อร่อยกลมกล่อมมากนะครับ ยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้า ใครสนใจหรือว่ามีคำถามนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะไปตอบให้นะครับ หรือว่า ใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ยังไงนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ